สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเรามาต่อกันเป็นคลิปที่ 2 ของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda CRV 75 นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้ nickname หรือชื่อเล่นคือลายดอกไม้ที่เขาเรียกกันนะครับถ้าเป็นตัวก่อน Minor เขาจะเรียก nickname หรือชื่อเล่นว่าลายเต่าทองนะครับอันนี้แล้วแต่เรียกแต่ผมชอบเรียกชื่อทางการมากกว่าคือตัว G5 Minor Change นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อใหม่เลยนะครับให้ดูแปลนล้อก่อนนะครับเงาวิ้งเลยนะครับหาไม่ได้ง่ายๆนะสภาพแบบนี้ นะครับแล้วก็มีตา Honda Motor นะครับเป็นล้อแท้นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 45 นะครับล้อแท้ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเอาไปใส่รถนะครับผมบอกได้เลยใส่ได้กับรถ 5 รู Honda ทั่วไปได้ทุกรุ่น นะครับเพราะว่า Honda มี 5 รูอยู่ระบบเดียว นะครับกำลังถึงงบถึงเอาไปใส่ได้นะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ เราตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนเราอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ